วันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2565 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานหีบลายก้านแย่ง เป็นเครื่องเกียรติยศประกอบศพ นายเศรษฐา ศิระฉายา ศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดง และโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ พลอากาศโท ภักดี แสงชูโต ผู้ช่วยราชเลขานุการในพระองค์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อัญเชิญพวงมาลาของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พระบรมราชินี สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้า พัชรกิติยาภา สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ และเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี มาวางที่หน้าหีบศพ นอกจากนี้ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี โปรดเกล้าให้นายเปี่ยมศักดิ์ มิลินทจินดา เป็นผู้แทนพระองค์ อัญเชิญพวงมาลามาวางที่หน้าหีบศพ และพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถ โปรดเกล้าให้พลตรี นิตอนันต์จิตโสภา เป็นผู้แทนพระองค์อัญเชิญพวงมาลาวางหน้าหีบศพ